ราตรีสวัสดิ์ คุณฟังเสียงผมให้ดี เพราะเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ อาจทำให้คุณนอนไม่หลับไปอีกนาน นานแสนนาน มีใครเคยบอกคุณไหม ว่ากล้องวงจรปิดไม่ใช่แค่เครื่องบันทึกภาพ แต่มันคือหน้าต่าง หน้าต่างที่เปิดไปสู่โลกที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เรื่องนี้เกิดขึ้นในออฟฟิศเก่าแก่แห่งหนึ่ง กลางกรุงเทพ ออฟฟิศที่ใครๆก็ว่ากันว่า แรง แรงจนพนักงานลาออกกันแทบทุกเดือน ยามรักษาความปลอดภัยคนหนึ่ง เขามีหน้าที่เฝ้าจอมอนิเตอร์ที่แสดงภาพจากกล้องวงจรปิดทั่วทั้งอาคาร คืนนั้นเป็นคืนที่เงียบสงัด ผิดปกติ จนน่าใจหาย ในจอมอนิเตอร์ กล้องตัวหนึ่ง จับภาพห้องทำงานว่างเปล่า ห้องที่ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครควรอยู่ แต่แล้วในมุมมืดของห้องนั้น เงาตะคุ่มคุ่มปรากฏขึ้น ราวกับมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ตรงนั้น เงาค่อยๆชัดเจนขึ้น กลายเป็นร่างของผู้หญิง ผมยาว สวมชุดสีขาวซีด เธอกำลังเดิน เดินวนไปวนมาในห้องว่างเปล่า ราวกับกำลังตามหาอะไรบางอย่าง ยามรักษาความปลอดภัยคนนั้นตกใจแทบสิ้นสติ เขารีบโทรแจ้งหัวหน้า แต่หัวหน้ากลับหัวเราะเยาะ บอกว่าเขาตาฝาด แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือในขณะที่เขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่นั้น ร่างของผู้หญิงในจอก็หันหน้ามา หันหน้ามามองกล้อง ดวงตาของเธอว่างเปล่า ไร้แวว ดวงตาที่มองตรงมาที่คุณ มองตรงมาที่ตัวคุณ เหมือนกับว่าเธอกำลังมองเห็นคุณอยู่ แม้ว่าคุณจะอยู่ไกลแสนไกล ยามคนนั้นวางสายแทบไม่ทัน เขาตัดสินใจวิ่งหนีออกจากห้องควบคุม ไม่กล้าหันหลังกลับไปมองอีกเลย และหลังจากคืนนั้น เขาก็ไม่กลับมาทำงานอีกเลย เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นั้น เพราะสิ่งที่ยามคนนั้นไม่รู้ก็คือ ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้อยู่แค่ในกล้องวงจรปิด แต่เธอกำลังตามหาใครบางคน ใครบางคนที่เคยสัญญา ใครบางคนที่ทิ้งเธอไว้ และใครบางคนที่อาจจะกำลังฟังเรื่องนี้อยู่ก็เป็นได้ คุณคิดว่าคุณปลอดภัยงั้นหรือ ลองมองไปรอบๆตัวคุณสิ บางทีเธออาจจะอยู่ตรงนั้นแล้วก็ได้ รอคุณอยู่อย่างใจเย็น และถ้าคุณอยากรู้ว่าเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร จงติดตามฟังเรื่องเล่าของผมต่อไป เพราะมันจะทำให้คุณรู้ว่า บางครั้งความตายก็ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของความสยดสยองที่แท้จริง